สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะ คืนนี้นะคะก็กราบขอบพระคุณนะคะ คุณแม่จอยนะคะ เป็นอย่างสูงนะคะ ที่รักแล้วก็เมตตาเอ็นดูนะคะพ่อพายลันตา พี่ใบเฟิร์นน้องปอมแปมนะคะ ขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ ที่เมตตาป้อนผลไม้ให้กับน้องๆนะคะ เชือกละ 20 ตะกร้านะคะ ให้น้องๆได้ทานผลไม้หวานๆก่อนนอนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขออนุโมทนาบุญสาธุนะคะ ขอให้บารมีน้องช้างนะคะ พระครูบาประกำนะคะ หนุนนำท่านนะคะ ให้มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดแห่งหนตำบลใดนะคะ ก็ขอให้มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงนะคะ อายุมั่นขวัญยืนนะคะ ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ขอบคุณในความรักความเมตตานะคะ ขอบคุณค่ะนะคะ เย้ <laughs> เดี๋ยวจัดกันเลยนะคะ 2ค่ะนะคะ 4นะคะ 6ค่ะ 8นะคะ 10นะคะ 12ค่ะ 14นะคะ 16ค่ะ 18นะคะ 20ค่ะ 22ค่ะ 24 26 28 30นะคะ 32ค่ะ 34 36 38 40นะคะ 42 44 46 48 50นะคะ 52ค่ะ 54 56 58 60นะคะ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นแตงโมนะคะแม่ขวัญก็จะแถมให้คุณแม่ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวป้อนน้อง ก่อนนะคะ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวป้อนปอมแปมก่อนนะคะ อ่ะปอมแปมขอบคุณค่ะอ่ะกวักกวักกวักสวยๆอาจารย์สวยๆอ่ะกวัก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  อ่ะคนสวยทำดีๆแล้ว อ่ะกวัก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 แล้วอ่ะกวักกวักกวักทำยังไง กวัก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  กวัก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  อ่ะกวัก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 อ่ะกวักกวักกวัก ถอยถอยถอย ถอยถอย ดีใจไหมคะ ค่อยๆกินลูกค่อยๆกิน เดี๋ยวแตงโมนี้ที่อยู่บนโต๊ะจะให้เป็น น้องปอมแปมนะคะ เพราะว่าช่วงนี้น้องปวดฟันก็ จะให้น้องกินผลไม้เยอะกว่าพี่ๆหน่อยนิดนึงนะคะเดี๋ยวพ่อพายใจเย็นลูก ใจเย็นๆ เดี๋ยวตะกร้านี้ก็จะเป็นของว่าที่คุณแม่นะคะพี่ใบเฟิร์นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวแม่ควานจะพาไปป้อนพี่ใบเฟิร์นต่อนะคะ พี่ใบเฟิร์นก็จะอยู่ฝั่งนี้ใบเฟิร์นขอบคุณค่ะจ้าสวยๆก่อนเสียงหวานๆขอบคุณแม่ก่อน สวยแล้วอาจารย์สวยก่อนขอบคุณแม่จอยก่อน ขอบคุณค่ะเสียง เสียง หวานๆเสียงหวานๆเสียง ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ อร่อย อร่อยไหมลูก โอ้ ค่อยๆกินค่อยๆกิน ใจเย็นๆ ใจเย็นๆค่ะ เต็มตะกร้าใหญ่กันเลยนะคะ แล้วก็มีพ่อพายดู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  <laughs> คนนี้ใจกระชุ่มกระชวย ว้าวุ่นมากนะ อ่ะครับผมก่อนขอบคุณครับ โอ้เสียงดีแท้ เอาถอยก่อนถอยถอยก่อนถอยถอยก่อน ถอยถอย มาแล้วมาแล้ว ใจเย็นใจเย็นค่อยๆกิน ค่อยๆกินครับ ดูดูดูลากไปแล้วลากไปแล้ว โอ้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  หิวมากหิวหิวเลย <laughs> อู้เต็มปากเต็มคำ ดูท่ากินเขา ขอบคุณนะคะโอ้อร่อยไหมครับ คำใหญ่มากนะคะเห็นแล้วน้ำลายไหลตามน้องเลย <laughs> กินเป็นตาแซ่บคัก ขอบคุณแม่มาก ๆ เลยนะคะ ดูพี่ใบเฟิร์น อร่อยมากนะ พี่เฟิร์นอร่อยไหมลูก ไม่พูดไม่จาเลยนะคะ พอเด็กๆได้ทาน ต่างคนก็แบบ โอ้โหขมักเขม้นในการกิน อร่อยนะ <laughs> นี่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวหนูไปเอาแตงโมนะคะ ให้กับน้องปอมแปมต่อนะคะเนาะแตงโมที่อยู่บนโต๊ะเนาะนะคะ นี่นะคะ ว้าว อร่อยแบบฉ่ำๆเลยนะคะ แซ่บหลายนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ อร่อยไหมลูก ดูสายตา วันนี้หนูได้เติมพลังแล้วนะคะ สดชื่น ตาก็จะปรือๆหน่อยนะคะ อร่อยแบบตาปรือเลย <laughs> ฟินใช่ไหมลูก ฟินไหมคะ คนสวย ขอบคุณนะคะสำหรับมื้อค่ำวันนี้นะคะให้กับน้องๆในค่ำคืนนี้นะคะ ขอบพระคุณแม่จอยเป็นอย่างสูงค่ะ ว้าว พี่ใบเฟิร์นกินจะหมดแล้วค่ะแม่ นี่นะคะ พี่ใบเฟิร์นกินหลังน้องปอมแปมแต่ว่าจะหมดก่อนแล้วนะคะ <laughs> ส่วนพ่อพายนะคะ ว้าว ตะกร้าคว่ำไปแล้วนะพ่อพายตะกร้าคว่ำไปแล้วค่ะคุณแม่ค่ะ <laughs> โอ้ยอร่อยอร่อยมากจนตะกร้าคว่ำเลย ดูพี่ๆกินเก่งมากนะคะ แล้วก็กินไวมากดูดูดูนี่นะคะ พี่ๆก็จะกินหมดก่อนน้องปอมแปมนะคะ เพราะว่าสาวสวยของเราเนาะนะคะ ปวดฟันนะคะ เขาก็จะค่อยๆกินนะคะนี่ ขอบคุณแม่มากๆเลยนะคะนะคะ ขอบคุณนะคะ คุณแม่จ๋า ขอให้แม่รวยๆเฮงๆปังๆนะคะ มีโชคมีลาภก้อนใหญ่ก้อนโตนะคะ อิ่มอร่อยเลยวันนี้นะ ฝนมาพอดีเลยนะคะค่ำคืนนี้ แต่แม่ควานก็จะขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ คุณแม่จ๋า ขอบคุณมากๆเลยนะคะ